สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Gladiator Survival นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเอาชีวิตรอดมาใหม่เกมหนึ่งเนาะสำหรับเกมตัวนี้จะมีเนื้อเรื่องให้เราติดตามด้วยนะครับเนื้อเรื่องตัวนี้จริงๆมันจะเป็นภาษาไทยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับวิธีการเปลี่ยนภาษาเนาะให้เราไปที่ฟันเฟืองด้านขวาบนนะครับแล้วเราก็เลือกตรงภาษาตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับเกม restart เนาะนี่ครับเปลี่ยนภาษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมันจะมีตัว quest ในเรื่องต่างๆให้เราผจญภัยในช่วงแรกด้วยนะครับผมแล้วก็มีการบริหารจัดการทรัพยากรเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ ถือว่าเป็นอีกเกมนึงที่ค่อนข้างเจ๋งนะแต่จะมีปัญหาเรื่องตัวเอฟเฟกต์ของตัวเกมหรืออะไรแบบนี้เนาะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องรอพัฒนากันต่อไปนะครับสำหรับเกมตัวนี้นี่มาถึงก็สู้กับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับพวกโจรพวกทหารหนีทัพอะไรแบบนี้นะนี่หนีไปไหนจะหนีเหมือนเราคือแม่ทัพไงไม่รู้ <laughs> สู้กับกองโจรทหารหนีทัพนะในช่วงแรกนะผู้ชม มันจะมีลักษณะเป็น quest ลูกศรชี้นำแบบนี้เลยนะชี้นำเลยนะ <laughs> คือเราต้องไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรแบบนี้นะ นี่โอเค ต่อมาทำอะไรเอ่ย ฟึบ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 นี่นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ เอายังไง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  นี่ครับผมนี่ ตอนนี้มีแต่หมัดนะ <laughs> แล้วก็จะมีพวก cutscene เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยเป็นบทสนทนานะครับนะแล้วก็จะมี quest นะครับอย่างเช่น quest ให้ซ่อมสะพานเราก็จัดการนะครับเก็บของกัน โอเค ตอนนี้เราไม่มีเครื่องมือเนาะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มีเครื่องมือไป เฮ้ย มียา เดี๋ยวเราต้องลงไปเก็บเครื่องมือก่อนนะครับเหมือนเราไม่ได้เก็บไอตัวกล่องข้างล่างมานะ <laughs> มันจะมีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้เก็บของได้เลยนะเก็บพวกยานะครับ potion นะเอามาใช้ได้ นี่กล่องตรงนี้ผมลืม นี่ครับมีขวานเนาะ เก็บของนะครับอย่าลืมเก็บด้วยนะ นี่ เนื้อก็จะเป็น energy นะครับเกมนี้ energy สามารถเติมได้ตลอดนะจะไปไหนมาไหนก็กินพวกเนื้อพวกอาหารอะไรแบบนี้จะได้พลังงานนะครับหรือว่าใช้เพชรในการเสก energy นะครับ ซ่อมสะพานเลยได้ไหมเหมือนทรัพยากรเราครบแล้ว ยังขาดอยู่เนาะหาวัสดุนะครับ วัสดุก่อนฟึบ นี่ตัดไม้นะครับ กดตัดไปเลยฟึบ ตัดไม้ครับ นี่ โอเคแล้วก็ตัดไม้กันต่อครับผมท่านผู้ชม คือมัน quest มันจะให้เราทำจนกว่าของจะครบนะครับพอเมื่อของครบแล้วนะครับมันก็จะให้เราไปทำไอตัว quest ถัดไปเลยถือว่าระบบตัวนี้เขาทำมาดีนะ ไปครับไปซ่อมสะพาน ซ่อมสะพานกัน นี่ ถ้าไม่ติดเรื่องมุมมองอะไรแบบนี้ผมว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะ เห็นปะเราก็ข้ามมาที่ เมืองข้างๆแล้วท่านผู้ชมนี่ เราจะหมัดจะมวยนะสู้กันต่อไป นี่ ฟึบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว quest เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูID ที่ผมปลดล็อกพวกระบบต่างๆพอสมควรแล้วเนาะทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะครับหรือว่าหมู่บ้านที่เราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนี่ครับก็จะมีพวกคนงานด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวคนงานที่ออกไปล่าสัตว์นะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะเราจะได้พวกเนื้อต่างๆมานะครับสำคัญเลยอย่างที่บอกไปเนาะenergy หลอดสีฟ้านะครับเรากินเนื้อบริหารจัดการได้นะครับก็ตัวนี้energy มีการดูโฆษณาเพื่อเอา energy ฟรีด้วยนะครับสำหรับเวลาที่เราไม่มีอาหารเนาะแล้วก็จะมีพวก quest ต่างๆอย่างเช่นตัวนี้เราเปิดให้ดูนะครับนี่หาพวกคำสั่งซื้อต่างๆจากพ่อค้าเนาะมีระบบการจัดการบริหารอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวก็จะมีอื่นๆเพิ่มเติมนะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ของหมู่บ้านเนาะหาวัตถุดิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนี่ครับเดี๋ยวจะมีพวกอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะ เห็นปะมันมีค่อนข้างเยอะนะครับต้องเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราทำ quest ตรงนี้นะครับใช้แผ่นไม้หยาบตัวนี้เนาะเราก็มาที่นี่มันจะมีจุดตัดไม้อยู่2จุดนะฮะนี่เป็นจุดตัดไม้นะครับอันนี้ม้า ลองเลื่อยนะครับเป็นที่จัดการทรัพยากรตรงนี้เนาะถ้าไม่พอนะไปหาไหนหาทรัพยากรนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ บริเวณหมู่บ้านเรานะครับมันก็จะมีพวกไม้ต่างๆอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็ สิ่งปลูกสร้างบางอย่างอ่ะมันถ้าถึง quest ปลดล็อกแล้วครับมันจะสามารถทำลายได้ อันนี้อะไรเอ่ยคลังเก็บของยังไม่จัดการแล้วกันเรามาตัดไม้บริเวณด้านล่างแล้วกัน นี่ ตัวเกมไม่มีแผนที่นะ มันไม่มีแผนที่นะครับมันอยู่ที่ quest ว่าให้เราไปตรงไหนแล้วกัน นี่เห็นปะ เป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปไกลๆครับเดี๋ยวมีท่าเรือด้วยนะ ปลดล็อกท่าเรืออะไรแบบนี้อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกไงขนาดเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะ คือประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วสำหรับไอ้ตรงเนี้ยตั้งแต่เล่นตั้งแต่ตอนแรกนะ เราคราฟตรงนี้นะครับแล้วก็กด นี่ทำการเลื่อยแบบนี้เจ๋งปะ ฟึบ เลื่อยไปจนกว่าจะครบ20แผ่นนะผู้ชมครับสามารถแตะค้างได้เลยนะในการเลื่อยตรงนี้นะครับแล้วเราก็ กลับไปหาตัวนี้นะครับนี่มาคุยนะครับ นี่จัดการครับ ฟึบ ก็จะเป็นการอัปเกรดตัวเหมือน shelter ครับตัวหมู่บ้านของเราเนาะก็จะได้พวก item ใหม่ๆเพิ่มเติมนะตรงนี้จะเป็น item หลักเนาะยิ่งเราอัปเกรดสูงเท่าไหร่นะครับตัวเขาเรียกอะไรตัว item ต่างๆว่าจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัวสร้าง item จะอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยโต๊ะแยกชิ้นส่วนที่ตัดหินกระท่อมเลื่อยอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมีอีกเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะออกไปข้างนอกเราจะออกไปตรงไหนนะครับมันก็จะมีสถานที่อยู่ตรงนี้ นี่สถานที่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะออกไปข้างนอกบริเวณตรงนี้ได้ท่านผู้ชมครับ นี่ตรงนี้ เนี่ยมัน warp ออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นสถานที่ด้านนอกเนาะ มันไม่มีสี่เหลี่ยมคุ้มเหมือนในส่วนคุ้มไม่ใช่คุ้มเหมือนในส่วนของตัว Last Day on Earth เนาะ เนี่ยเราออกมาทำ quest นะครับ มันก็จะมีสถานที่ที่คอยปลดล็อกเรื่อยๆเนาะ เป็นพื้นที่ที่มีพวกทหารหนีทัพหรือว่ามีพวกโจรมีพวกอะไรอยู่นะ map ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นตัว ฐานทัพนะครับ เราต้องเอาถุงเงินมาทำค่าไถ่ด้วย <laughs> เราต้องไปหาเงินก่อนเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนได้ไหมเนี่ย เราไม่มีเงินในการไถค่าไถ่นะผู้ชม นี่ โอเค นะ ขึ้นมาด้านบนใช่ไหม นี่เจอแล้วพวกโจรต่างๆนะผู้ชม นี่ เห็นปะผมก็พาดูระบบเกมโดยรวมแล้วนะ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่อย่างที่บอกไปมันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ขึ้นมาด้านบน กองโจรเหรอ กองโจรเหรอ เรายังไม่มีเงินจ่ายค่าผ่านทางไงท่านผู้ชม เราก็มาบวกกัน อันนี้น้ำนะครับ สามารถคราฟน้ำได้ นี่ ตะลุมไป ตีไป ตีไป หาเงินนะผม หาเงินไปจ่ายค่าไถ่นะ มาปล้นเขานี่แหละ <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดอีกแล้วนั่นครับท่าน นี่ ตีไป ตีไป แล้วก็กล่องสมบัติเจ้าเป็นของข้านะครับ นี่ level up แล้วมาทักนักธนูเหรอ นักธนูเหรอ นักธนู นักธนู ได้เสื้อหนังครับ ดูกัน ได้อะไร เฮ้ย มันฟื้นเหรอวะ ผมไปแล้ว รู้สึกมันจะเยอะเกินไปนะ เราทีเนี้ยผมมีเงินประมาณ 300 แล้ว น่าจะจ่ายค่าผ่านทางได้เนาะ บริเวณด้านนอกของตัวหมู่บ้านที่เราอยู่ครับ ก็จะมีพวกทรัพยากรต่างๆเพิ่มเติมนะ แล้วก็วิธีหาเงินนอกจากเขาเรียกอะไรนะ จากจัดการพวกโจรอะไรแบบนี้นะครับ ไปที่พ่อค้าเนาะ แล้วก็เลือก quest นะครับ เนี่ย ตามนี้เลยมันก็จะมี quest ที่ได้เงินอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ quest เรียกค่าไถ่ใช้เงินประมาณ 500 เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบรรยากาศโดยรวมของเกมนี้ท่านผู้ชมครับ ส่วนการทำอาหารได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็หาเนื้อหาไม้มาใส่เนาะ แล้วก็สามารถอัปเกรดตัวนี้ได้ ถ้ามีทรัพยากรเพียงพอนั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ มีอะไรอีกเจ๋งๆอีกเยอะเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ กระท่อมจู่โจมเนาะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ